สายคาวานะเรามีอุปกรณ์อย่างเดียวเนี่ยไม่ได้ นะครับเพราะอะไรไม่รู้ว่าปลั๊กเสียบอยู่ตรงไหนนะครับ
ใช่
ต่อไปคือแรงดันไฟฟ้าของเรือนลิ้นเร่ง อันนี้นะครับสำหรับช่างที่ไม่รู้เนี่ยส่วนใหญ่แล้ว
สวัสดีครับเรามาอยู่กันที่ร้านอาทิตย์มอโต้นะครับซึ่งเป็นร้านที่น่าจะใช้งาน ด็อกเตอร์ เอ พี ไอ นะครับกับรถ Big Bike นะครับวันนี้สาย Big Bike ก็ไม่ควรพลาดนะครับจะมีทริคเด็ดๆแล้วก็มีการใช้งานแบบไหนและอย่างไรกันก็เชิญเข้ามา สวัสดีครับพี่อาทิตย์
สวัสดีครับผม
มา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 โอเคก็พี่อาทิตย์เนาะเป็นร้านแนะนำร้านนิดนึง
ครับก็ผมนะครับชื่ออาทิตย์นะครับ
อ่ะ
อยู่ร้านอาทิตย์โมโตเซอร์วิสนะครับอยู่อ่างศิลาชลบุรีนะครับ
อ่า
หลักๆทำรถบิ๊กไบค์เป็นหลักนะครับคาวาครับสายสายตรงคาวา
อ่า
นะครับ มี Honda นะครับซูซูกิ
ก็ส่วนใหญ่เป็นบิ๊กไบค์เนาะประมาณตั้งแต่สามร้อยซีซีขึ้นไป
นะครับ บิ๊กไบค์ครับ ใช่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 ตั้งแต่สามร้อยซีซีขึ้นไป
อ่า ทำอะไรเกี่ยวกับบิ๊กไบค์บ้างพี่ถามก่อน
ก็ทำตั้งแต่เครื่องยนต์ นะครับก็
เครื่องยนต์นี่คือทำอะไรบ้าง
maintenance ครับ maintenance เป็นหลัก
maintenance ตั้งวาล์วอะไรอย่างงี้ก็พอได้หมดเลย
อ่า ถูกต้องครับถูกต้องก็คือทำงาน
จนถึง
maintenance ไม่ทำงาน modify
อืม
อ่าถ้างาน maintenance งาน service รับทำหมดนะครับ
อ่า
ก็คือทำตั้งแต่เครื่องยนต์ก็ชาร์ปละลายทุกอย่างทำหมดนะครับ
ก็คือผ่าเครื่องยกเครื่องลงมานี่มาได้เลย
ถูกต้อง ถูกต้องเลยครับผมใช่ครับเดี๋ยวให้ดูเลยครับ
แล้วบริการทั่วไปเป็นไงบ้าง
ก็ถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับกรองน้ำมันเครื่องกรองอากาศนะครับ
ตั้ง ตามคู่มือรถแหละเนาะ
ตาม service manual ปกติครับผมไม่ทำยางนะครับ
ตาม service manual อ่า
บอกเลยก่อน เผื่อใครมาถามทำยางไหม
มัน มันถอดมันถอดยากหรือว่ายังไงที่ไม่ถอด
ไม่มีเครื่องถอดครับผมครับผมพื้นที่มันยังไม่เอื้ออำนวยครับ
ไม่มีเครื่องถอดเนาะยังก็ อ่าโอเค
แล้วก็หลักๆก็จะเป็นงานไฟฟ้านะครับเรามีสองอย่างที่เราทำคืองานเครื่องยนต์กับงานไฟฟ้านะครับที่เราค่อนข้างที่ค่อนข้างทำเยอะหน่อยนะครับ
ครับผม ครับผม อืม วันนี้มาแชร์เรื่องของการใช้งาน ด็อกเตอร์ Smart Garage
ครับ
กับรถอะไรยังไงครับพี่ลองช่วยอธิบายหน่อย
ก็วันนี้จะมาแชร์ตัวด็อกเตอร์นะครับ API Smart Garage ใช้กับ Kawasaki แล้วกันนะครับคันนี้นะครับที่ที่เลือกมาใช้นะครับ
อืม
ก็คือต่ำกว่าปี สองพันสิบหก ลงมา
อืม
นะครับก็ยิงมันได้ได้ทุกรุ่นแหละของ Kawasaki นะครับ
ตัวนี้เป็นอะไรครับเป็นรถรุ่น
รถรุ่นใช่ไหมอ๋อ คันนี้นะครับเป็นรถ อี อาร์ หก เอ็น
Kawasaki อีอาร์
นะครับใช่
หก เอ็น หกร้อยห้าสิบ ซีซี
ใช่ครับ ปี สองพันสิบสี่
อ่าปีสองพันสิบสี่ประมาณนี้วันนี้จริงๆแล้วที่ที่อยากมาอยากให้พี่อาทิตย์ช่วยแชร์ว่าคาวาเนี่ยเอาหาตัวจับจริงๆในเรื่องของของตัวเลขในด็อกเตอร์
ครับผมก็
เอ อ่ะค่อนข้างยาก
อ๋อ อ่า
เราก็เลยอยากให้พี่อาทิตย์เนี่ยช่วยแชร์เกี่ยวกับคาวาหน่อยว่าคาวาเนี่ยอ่าเวลาดูหรือเวลาตรวจเช็คเนี่ยต้องเป็นยังไงน่าจะเป็นคลิปคลิปยาวๆแหละ
ได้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 ก็
เนาะแต่ว่าอยากให้ลองช่วยแชร์หน่อย
ก็ได้ครับสำหรับช่างสายคาวานะที่อยากทำคาวานะครับ
อ่า
ก็ตัวนี้นะครับ อันดับแรกนะ เรามีอุปกรณ์อย่างเดียวเนี่ย ไม่ได้ นะครับ
ใช่
เพราะอะไรไม่รู้ว่าปลั๊กเสียบอยู่ตรงไหนนะครับอ่าใช่ใช่เพราะฉะนั้น
ต้องรู้วิธีใช้ด้วยเนาะ
เราต้องหาปลั๊ก เค ดี เอส ถ้าคาวาเขาเรียกว่า เค ดี เอส นะครับเป็น Kawasaki Diagnostic
อืม อือฮึ
System อ่า นะครับ นี่คือ เค ดี เอส นะครับ เค ดี เอส เนี่ยมันก็จะเหมือน ของ Honda นะครับ ก็คือหาปลั๊กสีขาวแบบนี้นะครับนี่ขาวแบบนี้นะครับ อยู่ตรงไหนนะครับ ถ้าเป็นรถ อี อาร์ หก เอ็น นะครับ จะอยู่ในกล่องสีดำๆใต้เบาะคนซ้อนตรงนี้ครับเนี่ยนี่ครับ นี่ครับ นี่คือตัวนี้เลยเนี่ยครับ มันก็จะครอบมาเป็นแบบนี้ นะครับ มันจะมาสองตัวนะครับ ตัวแรก สีดำตัวนี้คือ เอ บี เอส นะครับ นี่คือการตรวจสอบ เอ บี เอส อันนี้คือ เค ดี เอส นะครับของ Kawasaki นะครับ ก็ถอดออกมาวิธีการถอดนะครับ สอนละเอียดเลยกันเนาะเผื่อถอดกันงัดมันพังนะครับ เหมือน Honda นะครับ งัดตัวนี้ออกมาก่อนปุ๊บ แล้วก็ดึงแค่นี้นะครับ แค่นี้เราก็จะได้ปลั๊กสี่เหลี่ยม เค ดี เอส ขึ้นมานะครับ จากนั้นก็ มาที่ตัว Smart Garage นี่ Smart Garage ครับ ก็หาของ Kawasaki เนี่ย มันจะมีหลายตัวมาก นะครับ มันจะมี Kawasaki หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ก็เลือก Kawasaki ที่เป็น Kawasaki สี่แบบนี้นะครับ ที่เป็นปลั๊กแบบนี้ นะครับ มานะครับ แล้วก็มาเสียบ ต่อเข้าไปกับชุดสายของ ของตัว Smart
เนี่ย อันเนี้ยมีคนถามผมเยอะว่าทำไมใช้ของ Honda ไม่ได้เหรอ เป็นเพราะว่าจริงๆแล้วสายขั้วต่อสอบมันไม่ตรงกัน เราเลยทำปลั๊กข้อข้อต่อมาแปลกใหม่
ใช่ ใช่ใช่ก็คือจริงๆอะปลั๊กมันเหมือนกันนะครับ
อ่า
แต่ว่าสายขั้วทดสอบเนี่ย
ตำแหน่ง
สายที่วางระหว่าง Honda กับ Kawasaki เนี่ยสายในการวางมันไม่เหมือนกัน
อืม อือฮึ
นะครับเขาจะเลยทำ main มาเป็นของ Honda main ตัวนี้นะแล้วก็เปลี่ยนปลั๊กตัวนี้มาเป็นของ
อืมอืม
Kawasaki มาให้
ครับ
นะครับ แค่นั้นเอง นะครับ จากนั้นก็ง่ายๆครับก็เสียบลงไป เสียบธรรมดานะครับ ให้เข้าล็อก ปึ๊บนะครับ Kawasaki นะครับ ก็เสียบไปนะครับ จากนั้นก็เปิดสวิตช์กุญแจนะครับ เวลาเข้ามาแล้วนะครับ มันจะมีทั้งหมดสามโหมด นะของด็อกเตอร์นะปกตินะครับ ก็มีสามโหมดแบบนี้ครับ แล้วก็เลือกโหมดที่หนึ่ง
เราจะไปวินิจฉัย
เป็นวินิจฉัยนะครับ หลักๆ ทีนี้ก็จะทำการเลือกเลือกแล้วนะครับว่า
คาวาซากิเนาะ
จะเอารุ่นไหนนะครับ ก็ไปที่คาวาซากินะครับ แล้วก็กดโอเค ทีนี้มันจะมีโหมดในเนี้ยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าไปรถตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ลงมานะครับ เลือกโหมด standard ได้เลย
อ่าก็คือตัวบนสุดเนาะ
นะครับ อ่าตัวบนสุดเลยครับ กดมาเลยครับ โอเค ปัง อ่า เข้ามานะครับ พอเข้ามาโหมด standard แล้วเนี่ย มันก็จะมีให้เลือกอีกสามโหมดนะครับ เป็นโหมดดูพารามิเตอร์นะครับ โหมดดูรหัสความผิดปกตินะครับ แล้วก็โหมด reset นะครับ ซึ่งรถคาวาซากิตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ลงมาเนี่ย ส่วนใหญ่แล้ว reset เนี่ยจะไม่ค่อยมี
อืม
เพราะว่าโค้ดที่ขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้ว
อือฮึ
แล้วมันจะขาด หรือมันหายไป หรือเราลืมเสียบปลั๊กนะครับ พอเราเสียบปลั๊กเสร็จปุ๊บ โค้ดมันก็หายไปเลย นะครับ ไม่จำเป็นต้อง reset
อือฮึ
นะครับ แต่ว่าโค้ดหมายถึงว่าพารามิเตอร์มันต้องมีมาให้อยู่แล้ว
ครับผม
นะครับ หัวข้อมัน อ่ะโอเค หลักๆนะครับ ดูการผิดปกติ
ที่พารามิเตอร์
กับ reset เนี่ยส่วนใหญ่แล้วผมไม่ค่อยได้เข้าไปดูสักเท่าไหร่ เพราะว่า มันมันต้องขึ้นไฟ engine ตัวเนี้ย
อือฮึ
เราถึงจะไปดูว่ามันเป็นโค้ดอะไรนะครับ แต่ว่าหลักๆนะครับ ผมจะดูเรื่องการแสดงผลของพารามิเตอร์เป็นหลัก
ครับ
นะครับ ก็เลือกเข้าไป เข้ามาแล้วครับ เห็นไหมฮะ พารามิเตอร์ก็จะขึ้นมาละ ซึ่งวิธีการดูง่ายๆนะครับว่าเข้าไปแล้วใช้ได้หรือใช้ไม่ได้ อ่า เข้าไปแล้วใช้ได้หรือใช้ไม่ได้เนี่ยดูง่ายๆคือ ดูก่อนว่าค่าพารามิเตอร์พวกนี้
มันสื่อสารป่ะ
มันสื่อสารหรือเปล่า
มันติดลบหรือเปล่า
อ่า ใช่ครับผม ซึ่งถ้าคุณไม่รู้เลยนะ เอาง่ายๆนะครับ ถ้าสำหรับคนไม่รู้นะ ให้ดูอุณหภูมิไว้
อือฮึ
ว่าอุณหภูมิตรงหรือไม่ตรง
อ่า
อ่า
อย่างตัวนี้คืออุณหภูมิ
อ่าก็คืออุณหภูมิเนี่ย ดูที่อุณหภูมิสองตัวนี้ไว้หลักๆนะคนสำหรับคนที่ยังไม่รู้เลยนะ ไม่เป็นไรนะ เลือกโหมดถูกหรือไม่ถูกเนี่ย ดูอุณหภูมิก่อนอันดับแรก ง่ายสุดก็คืออุณหภูมิน้ำหล่อเย็นกับอุณหภูมิอากาศเนี่ย ขึ้นเท่าไหร่ ง่ายๆคืออุณหภูมิอากาศ อุณหภูมิอากาศนะตอนนี้กี่องศา อ่า เราก็รู้อยู่แล้วนี่ เราก็จับจับดู เอ้ย ตอนนี้ก็สามสิบองศา สามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบห้าก็กันไป
แต่ถ้ามันพีคไปเก้าสิบองศาเลยในในทั้งหนักที่เครื่องยังเย็นอยู่เนี่ยก็ไม่ใช่ละ
แสดงว่า อ่าแสดงว่ามันน่าจะมีผิดปกอะไรผิดปกติ หนึ่งคือเลือกโหมดผิด
ใช่
หรือสองหรือเซ็นเซอร์ผิดปกติ
อือฮึ
อ่า ก็ต้องมานั่งดูกันต่อนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วถ้าตั้งปี สองพันสิบหก ลงมาเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วโหมด standard ไม่ผิดอยู่แล้ว
อือฮึ
นะครับ เลือกถูกแล้วนะครับ ประมาณนี้ ก่อนจะทำการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ซึ่งถ้าเป็นสายสายอาทิตย์โมโตเองเนี่ย ที่สอน เอฟ ไอ เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ผมจะไม่ทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ก่อนนะครับ
อือฮึ
จะทำการดูพารามิเตอร์ทั้งหมดก่อนนะครับ เพื่อทำการ calibrate เซนเซอร์ก่อนนะครับ ตรวจเช็คเซนเซอร์ก่อนว่าเซนเซอร์เนี่ยสามารถใช้งานได้จริงหรือเปล่า อ่า
อ่ะ อย่างเช่นอะไรก่อนครับตัวแรก
อาทิเช่นนะครับ มาดูเลยครับ ใกล้ๆเลยนะฮะ เห็นไหมอ่า ดูตัวแรกเลยนะ หัวข้อแรกนะครับ หัวข้อความเร็วของเครื่องยนต์ ศูนย์ อาร์ พี เอ็ม ถูกไหมครับ ถูก เพราะรถยังไม่สตาร์ทเครื่องยนต์ต้องขึ้นศูนย์อยู่แล้วนะครับ
ครับผม
สอง นะครับ ดูความดันในชั้นบรรยากาศ
ครับผม
ความดันในชั้นบรรยากาศนะครับ ตาม standard นะครับ จะแจ้งไว้อยู่แล้วนะครับว่าปกติคือ หนึ่งร้อยหนึ่ง
ครับผม
นะครับ ผมให้บวกลบสามอ่ะง่ายๆนะครับ บวกได้ไม่เกินสาม ลบได้ไม่เกินสาม เพราะฉะนั้นมันจะเป็น เก้าสิบแปดถึงหนึ่งร้อยสี่ โอเค อันนี้ขึ้นหนึ่งร้อยสาม ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ต่อมานะครับ แรงดันในท่อ ไอ ดี ก็คือดูซิว่าแรงดันในท่อ ไอ ดี เนี่ยมีความหนาแน่นอยู่เท่าไหร่ ซึ่งจริงๆแล้วความดันในชั้นบรรยากาศกับแรงดันในท่อ ไอ ดี ต้องเท่ากันนะตอนนี้ เพราะรถยังไม่สตาร์ทเครื่องยนต์ถูกไหมครับ
อือฮึ อือฮึ
อ่า เห็นไหม แสดงว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงขยับเล็กๆน้อยๆ คือไม่ได้แบบซีเรียสอะไรมากมายขนาดนั้นนะ แต่ต้องดูก่อนว่ามันโอเคไหม
เดี๋ยวค่อยมาเจาะลึกแล้วก็มาเก็บอีกทีนึงให้มันเท่ากัน
มันเท่ากันไหม อ่า ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวตอนตอนสตาร์ทแล้วจะรู้ว่ามันเป็นยังไงต่อไปนะครับ
ครับผม โอเคได้
ต่อไปคือแรงดันไฟฟ้าของเรือนลิ้นเร่ง อันนี้นะครับสำหรับช่างที่ไม่รู้เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วต้องเปิดจาก service manual
อือฮึ
นะครับ แต่ว่าผมเคยเปิด service manual มาเยอะเล่มละ นะครับ ค่าจากโรงงานนะ ที่ค่า standard จากโรงงานก็คือ หนึ่งจุดศูนย์สอง ถึง หนึ่งจุดศูนย์ห้า ถ้าอยู่ใน range นี้ถือว่าคันเร่งปิดสุด
อืม ครับ
อ่า อันนี้ หนึ่งจุดศูนย์สาม โอเคไหม โอเค ใช้ได้นะครับ
อันเนี้ยเดี๋ยวผมขอเสริมนิดนึงว่าในคันเร่งจริงๆถ้าเป็นของ Honda เนาะเขาจะเปิดไปให้เป็นองศาถูก
ใช่ใช่ใช่
แต่บางทีอ่ะในในตัวของคาวาเองเขาให้มันเป็นโวลต์
ใช่ใช่
ช่างที่เคยซ่อมแต่ Honda เนี่ยเขาก็จะงงๆว่าเฮ้ยทำไมมาเป็นโวลต์แล้วเราจะดูอะไรยังไงแต่จริงๆแล้วมันเป็นโวลต์ที่เราควรจะจำเป็นจะต้องรู้อะเนาะ
อ่าใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่จริงๆจริงๆแล้วตาม service manual ทุกคันน่ะจะส่วนใหญ่ออกมาเป็นโวลต์ให้
ครับผม
นะครับ ต่อมาก็อุณหภูมิน้ำหล่อเย็นนะครับ ก็ สามสิบสาม องศา นะครับ อุณหภูมิน้ำเย็นก็อยู่ที่เครื่องยนต์นะครับ
ครับ
ซึ่งผมว่าปกตินะ ยังไม่ลดยังไม่เคยสตาร์ทเลย นะครับ ต่อมาเป็นอุณหภูมิอากาศก็ สามสิบสี่ องศา
อือฮึ
ก็ณตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่ก็ประมาณนี้สามสิบสี่ องศานะครับ เหงื่อแตกๆนิดนึงร้อน อันนี้คือแรงดันแบตเตอรี่ อันนี้แรงดันแบตเตอรี่นะครับ คือ สิบสองจุดห้า โวลต์
อือฮึ
อ่า หลังจากสตาร์ทแล้ว ไม่ไม่ใช่แรงดันแบตเตอรี่นะครับ นั่นคือไฟชาร์จ
อือฮึ
เพราะฉะนั้น ข้อเนี้ยผมเอาไว้เช็คไฟชาร์จเป็นหลัก
อืม
นะครับ คือตอนนี้แรงดันแบตเตอรี่คือแบตเตอรี่ตอนนี้มีแรงดันอยู่ สิบสองจุดห้า โวลต์
ครับ
นะครับ พอสตาร์ทแล้วปุ๊บเนี่ย มันจะต้องมีแรงดันมากกว่า สิบสองจุดห้า นั่นคือไฟชาร์จ
อือฮึ
แต่ถ้าเกิดไฟชาร์จไม่ทำงาน แรงดันตัวเนี้ย สิบสองจุดห้า จะลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แสดงว่าไฟไม่สามารถชาร์จเข้าแบตเตอรี่ได้ แสดงว่าส่งผลต่อมัดไฟละ
อืม
หรือชุดชาร์จแล้วว่าชุดชาร์จปกติหรือเปล่า
อ่า
มันจะทำให้เราวิเคราะห์งานได้ง่าย
มันไม่ใช่เพียงแค่ดูว่าไฟตอนนี้มีอยู่เท่าไหร่ แต่ทำให้เราวิเคราะห์ได้เลยว่าโอเคมันมีความผิดปกติอะไรของ
อ่า ใช่ใช่
ของเรื่องของอ่าการชาร์จหรือเปล่าของระบบระบบไฟ
ใช่ใช่ขนาดสตาร์ทเครื่องยนต์ไปแล้ว เพราะฉะนั้น
อ่าใช่
ถ้าสมมุติว่าคุณไม่ดูตรงนี้ก่อน
ครับ
ว่า สิบสองจุดห้า แต่คุณไปสตาร์ทเครื่องยนต์ปึ้งเลย แล้วขึ้น
อืม
สิบสองจุดห้า คุณจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วไฟชาร์จทำงานหรือไม่ทำงาน
อืม อืมอันนี้เป็นทริค
บางครั้งไฟชาร์จทำงานน้อย เพราะว่ามัดไฟเริ่มเสื่อมแล้ว
อือฮึ
การชาร์จก็จะลดลงเรื่อยๆอ่า
อืมไอ้ที่บอกว่าตอนตอนขี่ไปปกติก็ดีขี่ไปเรื่อยปุ๊บอ่าแบตชักน้อยลงหรือแบบมันดับกลางอากาศก็คือแบตมันน้อยลงไป
ใช่ใช่ใช่ อ่า ใช่ใช่
อ่าประมาณนั้น
นะครับเพราะฉะนั้น ผมถึงบอกว่าก่อนจะทำอะไรก็ช่างเกี่ยวกับเกี่ยวกับกับระบบ เอฟ ไอ นะครับ ให้ calibrate ก่อนว่าเซ็นเซอร์ทำงานปกติไหม
อืม
นะครับ โอเค ไปต่อนะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ ตำแหน่งเกียร์นะครับ ศูนย์ แรงดันลิ้นเร่งเสริมก็คือลิ้นเร่งรองนะครับ ซึ่งเร่งรองเนี่ยจะขยับไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าถ้าก่อนสตาร์ทเนี่ย ควรจะขึ้นไม่เกิน สองจุดศูนย์ศูนย์ โวลต์
อืมแต่อันนี้อยู่หนึ่งจุดเก้าเนาะ
อ่า อ่า ครับผมก็ถือว่าโอเคครับ
หนึ่งเก้าถือว่าโอเคโอเค
แต่พอขณะสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วเนี่ย ลิ้นเร่งรองจะขยับ เพื่อจะเปิดอากาศให้อากาศเข้า
ครับ
อ่า เพราะฉะนั้นตัวเองเขาจะขยับตลอดเวลา
อืม
อ่า โวลต์อาจจะไปอยู่ที่สามโวลต์สองโวลต์ก็ได้ แต่พอรอบเดินเบาปุ๊บเนี่ย จะต้องกลับมาอยู่เลขเนี่ย
อือฮึ
อ่า พอเข้าใจผมไหม เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่า
อืมฮึอืมฮึ
ตัวเนี้ย เป็นลิ้นเร่งลิ้นเร่งเสริมนะครับแต่สมมุติว่าถ้ามันปิดอยู่
อืม
ปรากฏว่ามันหาตำแหน่งของเขาไม่เจอ คือมันเป็น stepping motor ครับ
ครับ
มันต้องวิ่งเข้ากับตำแหน่งเดิม
อื ม
home position ของเขาก่อน
อืม
นะครับ อันนี้ถ้าปรากฏว่ามันมันสวิงไปมากกว่านี้ ก็ต้องไปดูแล้วว่ารอบเดินเบาอาจจะไม่นิ่งก็ได้
อืม
เพราะว่าเวลาเปิดมันเปิดเร็ว เปิดเข้าเปิดออกเร็วกว่าปกตินะครับ
อืมอืม
โอเค นะครับ ต่อมานะครับ เซ็นเซอร์รถล้มตัวนี้จริงๆมีผล ค่อนข้างเยอะนะครับ คนไม่ค่อยใส่ใจกับเขาสักเท่าไหร่
อืม
นะครับ ซึ่งเซ็นเซอร์รถล้มตัวนี้นะครับ จะเอาไว้ช่วยตอนขณะที่รถล้มเนี่ย จะทำการสั่งตัดการทำงานของเครื่องยนต์
อืม อืม
นะครับ ก็คือให้รถมันดับเลยนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยถ้าเมื่อไหร่ที่รถล้มแล้วดับ นะครับ แสดงว่าตัวเนี้ยเซ็นเซอร์มุมเอียงรถเนี่ยทำงาน
อืม
แต่ว่าจะมีเคยมีบางกรณีบางเคสก็คือโวลต์มันขึ้นไม่ตรง
อ๋อ
นะครับ standard โวลต์ตัวเนี้ย ถ้ารถตั้งตรงนะครับของรถ ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ลงมาเนี่ย ส่วนใหญ่ที่เคยจับมานะ โวลต์ที่ควรจะขึ้น
ใช่
โวลต์ที่ควรจะขึ้นนะ
ของตัวเนี้ย
ที่ทำให้รถทำงานได้สตาร์ทติดนะครับ
อ่า
ต้องอยู่ที่ สามจุดห้า ถึง สี่จุดห้า
อ่า
โวลต์อ่า
อ่าแต่ถ้าแตกต่างไป
แตกต่างไป
หลังจากนี้สมมุติว่าเราใช้ด็อกเตอร์เข้าไปเสียบมันอยู่ที่หนึ่งถึงสองโวลต์
หนึ่งถึงสอง โวลต์แสดงว่าเขาสั่งให้รถดับ
นั่นแสดงว่า อ่าเขาสั่งให้รถดับนั่นหมายความว่าเซ็นเซอร์เอียงเนี่ยมันสั่งว่าเอ้ยตอนนี้รถมันนอนอยู่นะห้ามสตาร์ท
อ่า อ่า ใช่ใช่
ตัดไปเพื่อความปลอดภัยถูกไหมอ่า
ใช่ใช่ มันจะมีกรณีแบบนี้ กรณีที่สตาร์ทไม่ติดเลยกับสตาร์ทติดแล้วดับ
อ่าฮะ
อ่า
อ๋อมีสองมีสองกรณีด้วย
กรณีที่หนึ่งคือสตาร์ทไม่ติดเลย คือปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลย ถ้าโวลต์ตัวเนี้ยขึ้น ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งจุดห้าโวลต์
อืมอืมอืม
รถสตาร์ทไม่ติดเลยเพราะว่า
อืมอืม
กล่องคิดว่ารถคันนี้ ล้มอยู่
อ
มันดับอืยู่อ่า
ม
แต่ถ้าโวลต์ตัวเนี้ยขึ้น สาม โวลต์
อืม
ไม่ถึง สามจุดห้า นะเพราะว่าปกติรถติดต้องคือ
อืมอืม
สามจุดห้า ถึง สี่จุดห้า
ใช่
โวลต์ขึ้น สองจุดแปด เอาง่ายๆ
อืม
โวลต์ขึ้น สองจุดแปด โวลต์ รถคันนี้จะสตาร์ทติด แล้วก็ดับ
อ่า
เหตุผลเนื่องจากว่าเขาเช็คไปแล้วกล่องเช็คไปที่เซ็นเซอร์ตัวนี้โวลต์
อืม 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 อืม
กล่องถามเซ็นเซอร์ก่อนว่า เฮ้ย โวลต์ตัวนี้เกิน หนึ่งจุดห้า ไหม ถ้าเกิน หนึ่งจุดห้า
อืม
ให้สตาร์ทติดได้
อ๋อ
พอสตาร์ทติดไปแล้วกลับไปเช็คอีกครั้งหนึ่ง
อ่าฮะ
โวลต์ต่ำกว่า สามจุดห้า ไหม
อืม
โวลต์ต่ำกว่า สามจุดห้า รถต้องดับ มันเลยกลายว่ารถสตาร์ทติด ตึ้มแล้วก็ดับ
อ๋อ
ตึ้มแล้วก็ดับ เพราะว่าโวลต์มันเกิน หนึ่งจุดห้า
อ๋อ
แต่ดันไม่ถึง สามจุดห้า
อืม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 อันนี้คืออันนี้คือของ
เพราะฉะนั้น
อี อาร์ อย่างเดียวหรือของรุ่นไหน
ใช่ จริงๆแล้วผมว่าเป็นเกือบทุกรุ่น เพราะว่ามันใช้
อืม
พี แอล ซี เป็นตัวควบคุมอะเนาะ มันก็เหมือนที่หลักการ
อืมอืม
พี แอล ซี ครับ มันก็เช็คก่อนถึงยัง ถ้าเกิน หนึ่งจุดห้า
อืม
รถสตาร์ทติดนะ พอกำลังจะติด กำลังเดินนิ่งๆแล้ว ก็ต้องกลับไปเช็คว่าต่ำกว่า สามจุดห้า ไหม ถ้าต่ำกว่า สามจุดห้า รถต้องดับละ
ครับ
อ่า หลักๆเป็นแบบนี้
แจ๋วเลยเป็นข้อมูลที่ดีมากสำหรับใครที่รถเกิดอุบัติเหตุหรือล้มแปะหรือล้มอะไรมาอย่างเงี้ยลองไปเช็คดูเนาะ
อ่า ส่วนใหญ่แล้วรถที่จะมีปัญหานะ เป็นรถต่ำกว่าปี สองพันสิบสอง
อื
เพราะเนื่องจากตำแหน่งของมันมีปัญหา
อืมอืมตำแหน่งมันอยู่ตรงไหนฮะที่ที่มันมีปัญหา
อ่า ตำแหน่งของรถ อี อาร์ ของเวอร์ชันนี้ตั้งแต่ปี
อ่าฮะ
สองพันสิบสอง ขึ้นมาโฉมใหม่ตัวนี้นะ
อ่า อ่าฮะ
เซ็นเซอร์มุมเอียงรถอยู่ตรงนี้
อ๋ออยู่ข้างใน
อ่า แต่ถ้าเป็น Versys Versys ปีหรือ อี อาร์ ตัวเก่า Ninja ตัวเก่า ตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ลงไป
ครับ
เซ็นเซอร์มุมเอียงรถอยู่ตรงนี้ นี่ตรงนี้นะ บริเวณแถวๆนี้แหละ
ครับ
อ่า เพราะฉะนั้นตัวเขาเองอ่ะ เวลาล้อมันหมุนเนี่ย มันก็พาน้ำมาด้วย กลายเป็นว่าตัวเองขึ้นสนิมข้างใน
อ๋อ
กลายว่ามันจ่ายโวลต์มาแค่สองโวลต์มั่งหนึ่งโวลต์มั่ง จริงๆแล้วต้องสังเกตนะ
อ่า
ถ้าไม่สังเกตบางคนบอกรถสตาร์ทไม่ติดไม่ติดไม่ติดเลย
อ่า
จริงๆแล้วดูตัวนี้นิดนึงนะครับเคสล่าสุดมาผมก็เจอเคสแบบนี้แหละ
ครับ อืม <laughs> โอเคมามีตัวไหนต่ออีกบ้างเอ่ยโหวันนี้ได้ความรู้เยอะฮะ
อ่า นะครับ ต่อไปนะครับ สี่ตัวหลังนะครับ อันนี้ต้องแจ้งไว้ก่อน ชุดควบคุมภายในตัวนี้นะครับ อันนี้ยังไม่รู้ สามสี่ตัวนี้
อ่าฮะ
นะครับ แต่ว่าหลักๆเนี่ยตั้งแต่ตัวเซ็นเซอร์รถมุมเอียงรถขึ้นไปข้างบนเนี่ย
ครับ
มันเพียงพอทำให้รถสตาร์ทติดได้แน่นอน
อืมโอเค
อ่า นะครับ
อันนี้ก็เป็นรายละเอียดคร่าวๆเนาะคร่าวๆก่อน
ใช่ครับผม ก็จะมีแค่นี้
โอเคประมาณนี้
นะครับพารามิเตอร์ของคาวาจะมีแค่นี้
อืมฮึ
นะครับ โอเค ตอนนี้เรารู้แล้วว่า calibrate เซนเซอร์ ตอนนี้เซนเซอร์รถครบทุกอย่างนะตรงทุกอย่าง
อืมฮึอืมฮึ
แสดงว่ารถคันนี้ต้องสตาร์ทติด
ติดอืม
อ่า เดี๋ยวลองไปดูนะครับว่าติดหรือเปล่านะครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ